กินละ ใครตด
ไม่ต้องมากนี่
โอ้ยเตี้ยตำรวจอะไรเลย
เนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาก็เหม็นกลิ่นทุเรียน
เยอะ
ไม่เงาอีก ดูหัวเงาหัวปุ๊บเหรอ
ไอ้คนที่สองอ่ะ มันเห็นในคนแรกไอ้คนแรกมันยัด
ผู้ฟัง
ลำไย ทีนี้มันก็คิดว่าง่ายสบายมันไปเอามายมมา ยัดไปเจ็ดลูกกษัตริย์บอก
เลย
ยัดไปถึงลูกที่หกปุ๊บมันหันไปเห็นไอ้คนที่สาม ถือทุเรียนมา เสียงหัวเราะ มันจะยัดได้ว่าทุเรียนยัด
เข้าหัวปุ๊บเหรอ
จบยัง
จบแล้วไม่ได้มันก็เลยทำเป็นภาษามือ ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ มันลงมาทุก
ไหน ไหนคุณบอกว่าจบแล้ว ไหนคุณบอกว่าจบแล้ว
มันบอกไม่ได้มันพูด มันก็ไม่ ไอ้คนประเทศนอกเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็เลยมาถามคนไทยว่าไอ้ที่มันทำ ว่าอะไร แล้วควายคนไทยก็เลยบอกว่า มันบอกว่า ขึ้นไปเร็วมากมองไม่เห็นเลย
ฉันต้องมีมีดหมอ
200นำอยู่ที่คุณบอสครับผม200นำอยู่ที่คุณบอส
1,000 บาท
1,000 บาท ชื่อเล่นด้วยครับขอชื่อเล่นด้วยครับนับ500 300ไม่ทันครับผมไม่ทันครับ ราคายังไปต่อได้อีกนะ 1,500พี่กันครับผมโอ้โหขอบคุณพี่กัน
4,800
4,869มีตังค์ยังไปได้อีก
20,000 20,000 20,000 20,000
100,000ครับ ขอชื่อด้วย ขอชื่อด้วยครับ
1 ล้าน 1 ล้าน
รวยรวยนะรวยนะนี่อยู่
ใครไม่โอนกูตามถึงบ้าน
เอา ใครเข้ามาเล่นไม่ได้นะครับผม บิดเล่นไม่ได้นะครับบิดเล่นบล็อกนะครับ
บล็อกครับบล็อก บิดเล่นบล็อก
บิดเล่นบล็อกครับผม
100 ล้าน
ราคายังไม่ได้สูงนะราคาไม่ได้สูงนะครับ มีดนะครับ
อย่าโยอย่าโยเดี๋ยวมี
นี่
แหละดูประมูลเยอะก็แบบนี้แหละ
เมามากครับผมเมามาก
ขอชื่อเล่นขอชื่อเล่นด้วย
ขอชื่อเล่นด้วยครับใส่ชื่อเล่นด้วย50พี่เจมส์อยู่ข้างบนนะ ไม่ผม ดูประมูลพระเยอะเกิน โอเคนะทุกคนประมูลเล่นรอบนี้ผมเอาของในตัว อะไรอีกครับอะไรตะกรุดเอว ต้องอย่าห้ามพลาดครับผม สายตะกรุดเอวห้ามพลาดครับ
บอกพุทธคุณด้วยพุทธคุณ
ดูประมูลพระเยอะเกิน โอเคนะทุกคนประมูลเล่นรอบนี้ผมเอาของในตัว อะไรอีกครับสายตะกรุดเอวต้องอย่าห้ามพลาดครับผม สายตะกรุดเอวห้ามพลาดครับ
บอกพุทธคุณด้วยพุทธคุณ
พุทธคุณไม่ต้องถามถึงครับ ใส่ไปที่ไหนไม่ว่าจะไปที่ไหนครับผม
ยังไง
อะไรวะถ้าเจอด่านบอกเลย
ว่า
โดนจับ นี่นะฮะสามดอกนี้ไปดอกแรกปากจริงครับผม ดอกที่สองตะกรุดหลวงพ่อชื่นนะครับรุ่นแรกนะครับอันนี้หน้าผากเสือนะครับหน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะฮะสามชุดนี้บอกเลยใครที่เป็นผู้
ใส่ซองใส่ซอง
ใส่ซองด้วย
ใส่ซองเนี่ยเลย
ใครเอาเดี๋ยวผมใส่ซองทองไว้ให้ ให้บัตรแท้ด้วยให้บัตรประหลักและประกันของแท้ ทันปลุกเสก รุ่นนี้ทันปลุกเสกครับ
ถอนแล้วก่อน
จัดไปครับหนึ่งอันนี้ครับ อันนี้คือปลุกเสกแล้วสามเส้นนะอันนี้ครับดูครับ
มันต้องจริงเลย
อยากพบอยากไม่เอาไม่ เจอ หลงไหลจนใจมันเพ้อละเมอ อยากให้รู้ว่ามีเพียงแต่
ไม่เท่าลิง
เท่าลิงนี่
มันจากปากน้อง ว่าสาวทนอยู่ไม่ไหว มันลำบากเกินไป ที่จะใช้ชีวิต